อะไรว่าอะไรท่อปู้ช่างโจนะครับ <laughs> นี่
ตัวนี้อัปเกรดแล้วนะแปลนตรงรูแน่นอนเนี่ยดูยัดโบ๊ะ
ครับผม นี่ใส่เข้าไป
นะ
สนิทครับผม อันอันนี้จะเป็นรุ่นของอะไรเนี่ย
อันนี้ของ อีสุ
อีซูซุใช่ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นท่อท่อปู้ไว้ให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นของอะไรนะครับ
นะขึ้นรูปไว้
โนเจโอ
เจ โอแปดซี
เจ โอ แปดซี เนี่ยที่ว่า
นะครับผม
ตำรวจสั่งมาเนี่ย เดี๋ยวจัดการเร่งให้อยู่
อืม ครับผมสมมติว่าถ้าเอาไปใส่แล้วไม่ดังเนี่ย
จานแล้วเปล่า
มีการแก้ยังไง
โข่งซิ่ง
นี่
อยากดังต้องทำซิ่งอย่างเดียว
หรอครับผม
นี่รอได้ฝ่ายแล้วเดี๋ยววิ่งไงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ รางวัลผมไม่ได้คุยกันเลยจริงๆเลย
นี่ ผ่านไปแล้วคันหนึ่ง
แต่ผงซิ่งเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้เลย
ครับ ตัวนี้คงซิ่งนะ
แบบสำเร็จนี่คือจะพ่นสีเลยให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยท่อปูก็คือเป็นนี่จะเป็นชุดนี้ที่ขายกันประจำประจำเลย
ครับผม อ๋อ
โข่งซิ่งท่อปูเวสเกตแยกหน้าเป็นไปเกณฑ์ท่อเถียนี่เป็นเป็นชุดแบบชุดเพิ่มแรงด้วยเสียงดีด้วย
ครับผม อืม
ดังจนแสบแก้วหู
นี่
And nothing's stopping me now.
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ติดตามเกือบ หนึ่งพัน ท่านด้วยนะครับผม นี่ เพจ YouTube เรานะครับ ก็มีผู้ติดตามใกล้จะครบ หนึ่งพัน ท่านแล้วนะครับผมฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมมาครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ร้านมานพ เทอร์โบอีกแล้วนะครับผม อยู่กับผมนะครับผมเจ้าของเพจนะครับ PN Super Turbo นะครับผมเราจะมารีวิวท่อปู้กันนะครับผม ช่วงนี้นะครับท่อปู้โบเดิมของเรานะครับ แล้วก็ท่อปู้ของซิ่งของเรานะครับ เป็นสินค้าเริ่มขายดีนะครับผมผลิตกันแทบไม่ทันเลย ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูรายละเอียดกับช่างอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีรุ่นไหนใส่กับเครื่องอะไรได้มั่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับผมไปตามกันไปดูเลย นี่ นี่เราก็ได้มาอยู่ด้านในครับของร้านแล้วนะครับผม ช่างเขากำลังออกแบบกันอยู่นะครับ สวัสดีครับช่างช่างเปอร์นี่เปอร์โตโบนี่ช่างโจนะครับผมนี่
ครับ
แก้ปัญหาอยู่
ครับกำลังแก้ปัญหานะครับ ช่างโจนะครับ จะเป็นช่างที่ทำท่อปู้ให้เรานะครับ ผมวันนี้อะไรว่าอะไรท่อปู้ช่างโจนะครับ นี่ไม่ใช่ท่อปู้ช่างโล
เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็นท่อปูช่างโด
นี่
แต่ว่าปรับปรุงแก้แบบนิดหน่อย
ครับผม
เมื่อก่อนทำก็ใช้ได้อยู่แหละแต่ว่าพอดีเรามีโครงแท้มีอะไรรองแล้วไง
อ๋อ
ช่างโลไอ้ช่างโจ
เจอช่างโจ
อันนั้นช่างโลขอไอ้นี่ไปแล้ว ทำมาแก้แบบใหม่นิดนึง
อืม อืมครับผม
แค่มันสมบูรณ์แบบก็คือปัญหามัน น็อตมันไม่ค่อยตรงเวลาลูกค้าไปใส่มันลอยมั่งอะไรมั่งเลยเดี๋ยว
อืม
ตอนนี้เรามีโครงแท้รองแล้วทั้งสองรุ่นเลย
อืมครับผม
ทั้งไอไอตัวของอีซูทั้งฮีโน่เลย
อืมโอเค ท่อปูที่เราจะทำเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างครับเนี่ย
มี HINO เจ โอ
อื
แปดสี่แล้วก็ของอีสุ
ม ครับผมเป็นไงครับอันไหนอันอันไหนรุ่นรุ่นไหนบ้างครับเนี่ยอันอันนี้จะเป็นรุ่นของอะไรเนี่ย
อันนี้ของ อันนี้ของอีสุ
อีซูซุใช่ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นท่อท่อปูไว้ให้ดูนะครับผมเพราะว่าพอดี
เออขึ้นขึ้นรูปไปพอดีตอนนี้กำลังสร้าง
อะไร
ตอนนี้กำลังสร้าง
<laughs> กำลัง ครับผมช่วงนี้สินค้าขายดีครับผมวันนี้เป็นของอะไรนะครับ
ฮีโน่ เจ โอ
เจ โอแปดซี
เจ โอ แปดซี เนี่ยที่ว่า
นะครับผม
ตำรวจสั่งมาเนี่ย เดี๋ยวจัดการเร่งให้อยู่
อืม ครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้นะครับ
วันนี้เอากี่ตัวนะ
ตัว โหวันเนี้ย เจ โอ แปด ซี เนี่ยลูกค้าสั่งมาสองตัวเนี่ยนี
โอ้ยเอาไปก่อนตัวหนึ่งแล้วกัน
่
ก่อนตัวหนึ่งวันนี้มีงาน
ก่อนตัวเดียวก็พอ
ครับผม
นี่ผมนี่ผมเมื่อวานผมกลับมืด
อ่า
มาตัดหน้าเป็นรอเลยนะ
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วเมื่อเช้าก็มาแต่เช้า
วันนี้เสร็จไหม
เสร็จต้องเสร็จกัน ต้องเสร็จกันสิบโมงขนาดนั้นแกบอก
สั่งมาแล้วบอกเสร็จก่อนสิบโมงนะ
นี่ ตัวนี้ช่างมันจะมี เจ โอ แปด ซี ใช่ไหมแล้วมันจะมี เจ โอ แปด อี อีกนะตัวเนี้ยใส่ด้วยกันได้ไหมอ่า
ต้องดูท่อไอเสีย
ได้ถ้าให้ดีถ่ายรูป
เหรอ
ดูเทียบเทียบท่อไอเสียดูตามแบบเราก็ได้
ตัวอย่างเขาให้เสียมา
อืม
แล้วไปดูกับรถหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็ถ่ายรูปมาให้เราตอนนี้แบบตอนนี้ที่ร้านจริงๆมันมีหลายรุ่นแหละแต่ที่ทำได้ตอนนี้มีแค่สองรุ่น
อืม อืม ครับผม อ๋อหลักๆก็
ก็คือตัวนี้แหละ ฮิโน่ก็เป็นของ เจ โอ แปด ซี มีรุ่นเดียวเลยตอนนี้
ครับผม
แล้วก็ตัว อี ซู ก็ หก เอส เอ้ย หก เอช อี หก เอช เค Turbo
อ๋อตัวเนี้ยนะ
ก็คือจะมีตอนนี้จะมีแค่นี้อยู่
อื
เดี๋ยวก็
ม
พยายามหาแบบมาทำให้เรื่อยๆจริงๆมันมีหลายแบบแหละแต่ว่าหาแบบไม่เจอนะปงหน้าแฟนไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วพอดีช่างช่างโลเขาออกแล้วก็เลย
อืมอืม เออ เออ
ไม่รู้ว่าแบบอยู่ไหน
ครับผม
อืมเดี๋ยวให้ช่างโจมารื้อฟื้นใหม่นี่เป็นท่อท่อ
อ่า
สร้างใหม่ประกอบใหม่
ปู้เทอร์โบเดิม
สร้างใหม่ประกอบใหม่
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นท่อปูสำเร็จมาแล้วของ
ใช่ครับเจโอ
เจโอแปด ซี นะไหนลองลองดึงออกมาดูหน่อยครับผมใน
นี่หน้าตาเลยเป็นยังไง
อ๋อจะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ามันจะมีตัวตัวท่อนี้เข้าไปอัดไปในโครงไม่ให้เสียออกมาทางตรงเลย
อื มไหนนะผมขอดูหน่อย
อ่าแล้วก็จะทำเป็น
อ๋อ
ตัวตูดซ้อนไว้ด้านใน
อ๋อด้านในเนี่ยนะอืม
เห็นไหมนะ
นี่นี่อยากรู้ว่ามัน
ไม่ค่อยเห็นนักอะไร
ส่องกระแดดส่องกระแดด
อยากรู้ว่ามันเก็บขนาดไหนมาตรงนี้
อืม อืม
สนิทมาก
อ๋อตัวนี้จะเป็นหน้าแปลนที่ว่า ของอันนี้นะครับถ้าเราเอาไปประกบเข้าไปนะครับมันก็ อ๋อ
อ่าในด้านในเนี่ย ตัวท่อด้านในอ่ะ
ครับผม
ซูมไปซูมเข้าไป
รู้
อ่าในตัวท่อด้านในมันจะนี่อัดเราให้เสียออกมาเป็นทางตรงเลย
อ๋อ
ใช่
ปื๊ดออกมาแล้วก็ไปอัดท่อไอเสียไปย้อนมันจะหอด
ครับผม อืม ใช่หรือเปล่า
แต่เรื่องเสียงต้องต้องลองดูนะมันอยู่
เออ
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ที่รถด้วยแล้วก็
ที่หม้อพัก
ใช่ไหม
ถ้ารถคันไหนเดิมๆเลยมีหม้อพักเนี่ยก็ต้องตัดหม้อพักออกหรือ
อืม
ใช่
ไม่ต้องเจาะท่อแยก
ถ้าถ้าดีลองทอดท่อนก่อนถึงหน้าหม้อพัก
อืม อืม
ลองดู เพราะว่าเคยมีรถมาทำอยู่ คือมันดังแต่ว่ามันมันจะมาช้าช้าแล้วเบา
อืม สมมติว่าถ้าเอาไปใส่แล้วแล้วไม่ดังเนี่ยมีการแก้ยังไง
โข่งซิ่ง
นี่
อยากดังต้องทำซิ่งอย่างเดียว
เหรอครับผม
นี่รอได้ฝ่ายนะเดี๋ยววิ่งไงตุ๊บตุ๊บตุ๊บกลางวันผมไม่ได้คุยกันเลยจริงๆเลย
นี่ ผ่านไปแล้วคันหนึ่งนี่ ครับผมก็โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเอาโข่งชุดเนี้ยไปใส่เนี่ย มันก็จะไม่ต้องแปลงอะไรมาก
คอท่อสเต็ปเดิม
ครับผมเป็นสเต็ปเดิม แต่ถ้าเราเอาไปใส่แล้ว แล้วถ้าเกิดไม่ดังเนี่ย
ดังไม่ถูกใจอ่ะ
ครับผม
มันมันส่วนใหญ่ก็จะดังแหละแต่ส่วนใหญ่จะดังเบาดังค่อยเพราะรอบมันไม่ถึงรอบมันช้า
เออครับผม อื
ไม่เหมือนโครงแต่งโครงซิ่ง
ม ครับผม ถ้าอยากได้แบบดังแรงๆเนี่ย ก็จะ เดี๋ยวจะมีโข่งซิ่งนะครับผม
นี่ นี่เป็นสเต็ปสองเลยใส่โครงซิ่งรุ่นนี้นะ
อ๋อ
โข่งซิ่งมันมีทุกรุ่นแหละแต่ก็ต้อง
ครับผม
แปลงท่อเสียงจะไม่เหมือนกันก็ต้องแปลงสูตรท่อ
อื
แต่ถ้าดีก็ต้องใส่เวทเกตแยกแล้วก็ซื้อคอท่อปูไปใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ม ครับผม อ๋อ
แล้วจะเป็นคอท่ออีกแบบหนึ่งแล้วเป็นคอท่อที่ไปตัดต่อเชื่อมเอาเองได้เลย
ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
พร้อมส่ง
มารับชมผลงานครับ
เอากี่ตัวนะ
เอาสองตัว
โอ้ยเอาไปตัวเดียวก่อนได้ไหมล่ะ
อ๋อ ก็คงจะต้องส่งตัวเดียวก่อนเลยครับเนี่ย
พอดี งานเยอะๆจัดไปสองคันแล้วเนี่ยวันนี้
อืม ครับผม
งานในขายอยู่ยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
นี่เร่งทำให้ก่อนเลยนี่ดู
ครับผม นี่
นี่เป็นที่คุยกันไว้
งานสวยสดงดงาม
ก็คือตัวนี้อัปเกรดแล้วนะแปลนตรงรูแน่นอนเนี่ยดูยัดโบ๊ะ
ครับผม นี่ใส่เข้าไป
นะ
สนิทครับผม
ไม่ต้องกลัวเรื่องตรงรูไม่ตรงอะไรเงี้ยนี่โอ้นี่ยัดเข้ายัดออกสบาย
อ่า แต่กลัวอย่างเดียวครับ เอาไปใส่
กลัวไม่ดังนะ
กลัวไปยัง
ดังดัง
ครับผม
ดังมันอาจจะดังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่แต่เพราะว่าโข่งเดิมๆก็ประมาณนี้แหละใช้ดีก็โข่งซิ่งอย่างที่ว่า
ครับผม อืม ครับผม
โข่งซิ่งดังแน่นอน
นี่ ทำอะไรครับเนี่ย นี่ช่างหนอม <laughs> หลังนักกินข้าวเลยนะ
ข้าวครับ ข้าวเช้าคั่วกลิ้งฮะ
เหมือนจะมีงานหรือเปล่าวันเนี้ย อ๋อ
มามารอทำรถมารอทำรถ
อ๋อแล้วไม่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นชุดทำรถนี่
ชุดทำรถใช่ไหม
อันนี้ผมนี่ชุดขายของ
นี่มามาดูนี่ไง
เข้ามาชมเข้ามาชม เนี่ยตัวที่คุยกันไว้เนี่ยสเต็ปโข่งซิ่งเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้เลย
ครับผม ครับ ตัวนี้โข่งซิ่งนะ
แบบสำเร็จนี่คือจะพ่นสีเลยให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยเนี่ยหน้าแปลนโข่งซิ่งก็จะคือนี่เป็นคอท่อตัวนี้
ครับผม อ๋อ
ก็คือคอท่อตัวเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันจะอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเกิดคอท่อตัวเมื่อกี้ก็คือแบบมีหน้าแปลนใส่ได้เลย
ครับผม อืม ครับ
อันนี้หน้าปงหน้าแปลนก็มีก็แต่จะเป็นหน้าแปลนแบบนี้เท่านั้นนะแต่เป็นหน้าแปลนของโข่งซิ่งก็คือต่อท่อ
อื ม
ไอเฉียได้เหมือนเดิม
อ๋อ
เนี่ยมันมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ครับผม
มีสามไซส์เนี่ยอันนี้ใหญ่สุดสามนิ้วครึ่ง
สามนิ้วครึ่งนี่คือใส่รถอะไรครับ
ใส่ใส่แบบเครื่องใหญ่ๆเลยสามร้อยหกสิบสี่ร้อยอะไรเงี้ยใส่ตัวนี้ดีกว่ารถบัสเงี้ย
อื ม ครับผม
ตัวเล็กจะเป็นพวกเครื่องสี่สูบ สามนิ้วก็เป็นพวกเครื่องหกสูบทั่วไป
อืม อ๋อ ก็คือตัวเล็กเนี่ยจะเป็นใส่สำหรับเครื่องสี่สูบนะครับผม
อ่าใช่สี่สูบรถหกล้อรถกระบะอะไรเงี้ยใส่ได้เลย
อ๋อ ครับผม แล้วตัวนี้ก็จะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดตัวสามนิ้วเนี่ย
ตัวสามนิ้วจะใส่สำหรับหกสูบนะครับผม
อ่าพวกเครื่องหกสูบเครื่องเอ่อเป็นเทอร์โบถ้าเกิดว่ารถที่
อืม
เป็นเทอร์โบแต่งโครงแต่งอยู่แล้วเนี่ยเอาตัวชุดนี้ไปใส่ดังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดังดังจนหนวกหูอ่ะ
อืม อื ม เหรอครับ ยังไงก็ดังเนี่ยรับประกันให้ดังเลยนะ
ดังแน่นอนนี่แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวสเกตแยก
ครับผม
ก็คือตัวนี้คือเวสเกตแยก
ครับ
คือมันต้องใส่ด้วยกันเพราะว่ารถสิบล้ออ่ะ แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มีกระป๋องเวสเกตของเดิมมาแล้วมันเลยต้องใช้ตัวนี้คุมแทน
อืม
เนี่ยจะขึ้นรูปให้ดูที่ว่าติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาไงก็คือเวสเกตแยกมันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม ครับผม อืม ครับผม
ก็โข่งโข่งเดิมเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีตัวไอ้ลิ้นปิดเปิดอ่ะอ่ามันจะมีโข่งมันจะมีกระป๋องของมันในตัวแต่ตัวเนี้ยไม่มีเลยต้องใช้เป็นตัวนี้ขึ้นมาแทน
อ่า อ๋อ
ก็คือมันจะแปลงยากนิดนึงเวลาติดตั้งอ่ะแต่เรื่องเสียงเรื่องแรงกำลังเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะแน่นอน
ครับผม ครับ
เสียงก็ดังแรงก็ดีรอบต้นออกตัวไวโข่งซิ่งจะมีข้อดีตรงนี้ด้วย
อืม ครับผม
แล้วก็เนี่ยท่อท่อปูก็คือเป็นนี่จะเป็นชุดนี้ที่ขายกันประจำประจำเลย
อ๋อ
โข่งซิ่งท่อปูเวสเกตแยกหน้าแปลนไปเกณฑ์ท่อเสียนี่เป็นเป็นชุดแบบชุดเพิ่มแรงด้วยเสียงดีด้วย
ครับผม อืม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับนี่เดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้นะ ที่ช่องทางนี้นี่เดี๋ยวช่างเปิด
ขึ้นไว้หน้าเพจ
ครับผมแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะ
เบอร์โทรอ่า
ครับผม
มีขายออนไลน์ก็มีนี่มีขายทุกอย่างเลยเป็นเซ็ตเป็นชุด
ครับผม ครับ
จัดได้ได้หมด
ถ้าออนไลน์ก็จะเป็น PN Super Turbo นะครับผมใน SHOPEE และ LAZADA นะครับมี
มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ข้อ่ดีของแอปไอ้พวกออนไลน์ก็จะดีอย่างนี้
นี ขอ ครับผมแต่ยังไงก็รับสินค้าผมหน่อยนะเพราะช่วงนี้รู้สึกของ
ตีกลับกันบ่อยหน่อยใช่ไหม
ครับช่างแล้วถ้า รถเทอร์โบเดิมเนี่ยที่ไม่มีคอท่อสำเร็จขายเนี่ยจะทำไง
อ๋อพวกรถสิบล้อที่เป็นเครื่องเทอร์โบอยู่แล้วเป็นเทอร์โบเดิมๆ
อ่าใช่เขาก็อยากจะปู้มั่ง
แต่ไม่ไม่มีไม่มีคอท่อสำเร็จแบบนั้นขายนะ
ใช่
ก็มันมีอีกวิธีก็คือต้องซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยแหละไปใส่
อืม ครับ
แล้วก็หาไปหาวิธีตัดหน้าแปลนให้เข้ากับตูดท่อเสียเดิม
อ๋อ ครับ
ข้างบนข้างล่างก็คือแปะต้องแปะเอาเนี้ยไปทำเป็นคอท่ออันใหม่ขึ้นมาเลย
อื
ถอดของเดิมออกเป็นทำเป็นคอท่อขึ้นใหม่ในตัวอย่างมันจะเป็นประมาณเนี้ย
ม ครับผม
ผมทำไปแล้วลูกค้าไม่มาเอาสักที
อ๋อเอาเหรอ
สั่งไว้
อ๋อรูปมันจะเป็นประมาณนี้
เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือหน้าแปลนผมมันจะไม่มีทุกรุ่นไง
ครับผม
ก็คือต้องไปตัดตัดสร้างหน้าแปลนขึ้นกับื
อ ม
กับตัวรถของลูกค้านั่นแหละว่าหน้าแปลนหน้าตาเป็นยังไงก็
ครับ
หาวิธีทำเนี่ยทำหน้าแปลนเหล็กขึ้นมาแล้วก็ ตัดรูให้เป็นสามนิ้วเพื่อที่เอาคอท่อนี้ใส่เข้าไป
อื
ปึ๊บแล้วก็ทำหน้าแปลนมาหาข้างล่างเนี่ยต้องสร้างคอท่อขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาอันหนึ่งเลยเนี่ย
ม อ๋อ
ก็คือมีตัวนี้เป็นองค์ประกอบนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้
ครับผมนี่ครับผม
นะวิธีถ้าเกิดว่าต้องลองดูถ้าเกิดว่ามันไม่ดังก็ต้องมาใส่ step นี้เลยเป็นโข่งซิ่งเลย
ครับผมนี่ถ้าอย่างนี้ยังไงก็ดังร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า ใช่มันอาจจะถ้าเป็นพวกโข่งเดิมๆเนี่ยถ้าทำแบบนี้อาจจะดังบ้างไม่ดังบ้างหรือดังนิดๆหน่อยๆมันก็ได้แค่นั้น
ครับผมอืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะดังแหละแต่ดังค่อยบางที
ครับผม
ดังแหละแต่มันยังไม่ถูกใจไงยังไม่สะใจก็ต้องเล่นพวกนี้เลย
อื ม ครับผม
โข่งซิ่งอย่างนี้ ดังจนแสบแก้วหู
นี่
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe You can do anything, but what you gonna do?